เอาจ้า สวัสดีค่ะ สาวเรณูมาแล้ว วันนี้ <laughs> ไม่รู้จะทำอะไร ก็เลยว่า มาคุยกันเล่นๆ <laughs> ดูเถอะค่ะ ดู อันนี้ปลูกเองด้วยจ้า ตั้งโอ๋ ตั้งโอ๋ โอ้ปลูกดีนะ เมื่อวันก่อน ก่อนหิมะตก ไปถอนมา ถอนทัน ถ้างั้นก็คงจะไม่ได้กิน ไม่ได้ใส่แช่แข็งเอาไว้ทำซุปทำต้มเนี่ยจ้ะ ถอนมา โอ้ ดี ยังมีบุญ ว่าจีเอาเข้าแช่แข็งเอาไว้ทำต้มยำอะไรเนี่ยจ้ะ ปลูกเอง ปลูกทุกปีจ้ะ ผักปลูกเอง ผักบ้านเราอะเนาะ เราเขาตั้งโอ๋เขาชอบอากาศเย็นเนาะ น่ะ ดีได้ไปถอนทัน ได้ถอนทัน โอ้ โหลดไปหน้าหนาว อยู่เมืองนอกเนาะ อะไรก็แพงจ้ะ อันไหนประหยัดได้ก็ประหยัด ลูกก็ไอ หน้าหนาวแล้วก็ ดูจะทำอะไรเนาะ หลังจากทำงานก็อยู่แต่ในบ้าน ลูกก็ชวน ให้ไปเล่นหิมะดานี่ ขาวกู้เลย เราก็ชอบที่ไหนล่ะ เพราะว่ายังว่าแหละ ลูก ถ้าเราไม่ไปเล่น เขาไม่รู้จะไปเล่นกับใครเนาะ โอ้ หาว่า โอ้ ดิน ดิน ตรงน้ำ ล้างน้ำหลายๆน้ำ <laughs> เอาแค่นี้มันออกก็พอ โอ้ ทำยำเนาะ โอ้ ใส่ใบอันนี้ ตั้งโอ๋ ทำยำ ดี ยังมีโชคได้ไปถอน โอ้ บ้านเองก็ช่วงนี้เกี่ยวข้าวอะเนาะ ทางบ้านก็ไม่มีเวลาคุยกับเราเลย ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าว นี่วันจันทร์ ลูกก็ขาดโรงเรียนเป็นอาทิตย์แหละ แต่ก็ยังไออยู่ แต่ว่าก็คงจะให้ไปดูก่อนพรุ่งนี้ไปโรงเรียน ให้ไปดูด้วยว่าครูเขาจะว่ายังไง เพราะว่าเป็นหวัดเป็นไรเขาไม่ให้ไป ไอเอ๋ย ก็ไอก็คงไม่หายสักทีอะ เราก็เป็นคือกัน พ่อแม่ก็ติดกันงมงแงม <sighs> ยืน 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 นั่งทำไม่ถนัด อุ๊ย ทับไกลๆ อุ๊ย เห็นไหมคะเนี่ย เห็นไหม ใบไม้กิ่งไม้ยังติดมา โอ้ บ้านเองหลายบาทเนาะนี่เนาะ นี่ก็หลายบาทคือกัน ถ้าซื้อกำแค่นี้ก็เป็น 100 บาทเลยเด้นี่ นี่ กำแค่นี้เด้อจ้ะ ของสดๆ นี่ นี่ 100 บาท อะไรก็แพง แพง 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 โอ้ ดูต้นนี้ ดูต้นนี้ดู <laughs> โอ้ เป็นคนชอบปลูกผัก ทำสวน เป็นคนชอบปลูกผักทำสวน ชอบ เราอยู่บ้านเอง เราอยู่บ้านนอกเนาะ โคราช ทำเอง ดู โอ้ โอ้ย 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 แล้วก็จีเอามาทั้งตระกูลเลยเนาะ <coughs> โอ้ ดีนะ ถอนทัน ถอนหนีหิมะ ถอนหนีหิมะ อยากแช่กินสดเอาไว้กินได้นานๆ ทำยังไงดีเนาะ วิธีการ โอ้ย ยยยย ดี ต้นน้อยๆ มันก็ถอน ถอนมาหมดแล้วเนาะ โอ้ อะไรคะ มาดูแม่เหรอ ลูกสาวเดินมากำก้อยกำก้อยอ่ะ กำก้อยกำก้อย แม่กำลังจิถนอมผักไว้กินหน้าหนาว อุ้ย อะไรคือ มาช่วย <laughs> พวงองุ่น <laughs> ปลูกแต่แถวใต้ต้นองุ่น <laughs> หนูกินไม่ได้อะลูก ชิมไหมอะ ชิมไหมอะ <laughs> ของอร่อยนะตั้งโอ๋ โอ้ ทำยำเนาะ ยำ ทำยำ โอ้ ทำยำ เรามีกุ้งหน่อยนึงเนี่ย นี่ทำยำกินก่อนนะ โอ้ วันนี้ก็วันอาทิตย์ ได้เยอะด้วยจ้ะนี่ <laughs> แล้วต้องล้างน้ำหลายๆ น้ำ มาช่วยหม่าม้าเหรอลูก ฮะ หนูมาช่วยหม่าม้าเหรอ มาช่วยหม่าม้าเหรอ เหรอคะ มีแมวเป็นเพื่อน มีแมวเป็นลูก หายเหงาปะ เสียดาย เอาให้หมด <laughs> เสียดาย ข้าวยากหมากแพง